ในเรื่องการทำบุญนั้น หลายท่านต่างก็มีจุดมุ่งหมายหลายอย่างแตกต่างกันไป แต่คุณยายท่านหนึ่งในเรื่องนี้ เป็นคนใจบุญชอบทำบุญสุนทาน แต่คุณยายท่านนี้ท่านบอกว่า คุณยายไม่ต้องการสวรรค์ ขอเชิญมารับฟังกันว่า ท่านทอเลียงพิบูล ได้เล่าไว้ ดังต่อไปนี้ เรื่องเล่า กฎแห่งกรรม ไม่ต้องการสวรรค์ ครั้งนั้น เราได้ร่วมกำลังทรัพย์ ร่วมกำลังกายกำลังปัญญาร่วมใจกันทอดกฐินณวัดหนึ่งซึ่งอยู่ชายน้ำใกล้ถนนตกหรือบางคอแหลม ถ้าจำชื่อไม่ผิดคงจะเป็นวัดจันทร์ วันนั้น ตอนเช้าจำได้ว่า เมื่อข้าพเจ้าเดินตรงเข้าไปในกลุ่มกำลังสนทนากัน เมื่อใกล้เข้าไป พวกในที่นั้นก็ชี้ให้หญิงชราดู และแนะนำว่าข้าพเจ้าเป็นผู้จัดการในกฐินครั้งนี้ที่แกอยากพบ แกก็แหวกพวกที่ล้อมตรงเข้ามาหาข้าพเจ้าพลางพูดว่า พ่อคุณของยาย ดีใจที่ได้ทราบว่าจัดการทอดกฐินครั้งนี้ การทอดกฐินได้บุญแรงมาก ยายอยากจะร่วมทำบุญด้วย ข้าพเจ้าตอบว่า ไม่ใช่ผมจัดคนเดียวหรอกครับคุณยายพวกเราเพื่อนๆร่วมมือร่วมใจกันเป็นเจ้าภาพครับ หญิงสูงอายุกำลังควักห่อผ้าแดงมาจากอกเสื้อ ปากก็พูดว่า ถึงอย่างไรคุณก็เป็นหัวหน้าชักชวนมันเป็นกุศล ยายขอร่วมการกุศลครั้งนี้เพื่อสมทบเข้าองค์กฐินด้วยห้าบาท พูดแล้วค่อยๆแก้ห่อหยิบเงินออกมานับ ที่เหลือก็ห่อกลับคืนไว้ในอกเสื้อ หยิบธนบัตรใบละบาทพับซ้อนกันเรียบร้อย ที่เอาออกมาจากห่อผ้าสีแดงห้าใบ แล้วยกมือขึ้นจบ หันไปทางพระปางวัดแจ้ง ทำปากขมุบขมิบคงจะเป็นคำอธิษฐาน แล้วจึงยื่นส่งมาให้ข้าพเจ้ารับไว้ พลางยกมือขึ้นอนุโมทนาแล้วก็มอบให้ผู้รักษาเงินบอกว่า ให้จดชื่อคุณยายสมทบในองค์กฐิน ก็มีหญิงคุ้นเคยกับข้าพเจ้าผู้หนึ่งมาในงานกฐินแอบกระซิบว่า คุณยายคนนี้แกเป็นคนมั่งคั่งผู้หนึ่ง แกมีที่ดินบ้านช่องเรือกสวนมากมาย แต่บัดนี้แกได้ยกโอนถวายวัดเป็นกองกลางหมดแล้ว เพื่อให้เก็บผลประโยชน์บำรุงพระศาสนา เวลานี้แกอาศัยวัดถือศีลภาวนา เขาว่าแกนั่งสมาธิ ทายเหตุการณ์ล่วงหน้าได้แม่นยำมาก แต่ข้าพเจ้าไม่สนใจเรื่องทายเหตุการณ์แม่นยำ กลับไปสนใจในการที่แกสละทรัพย์สมบัติมากมายถวายวัดให้เก็บผลประโยชน์ ข้าพเจ้ารู้สึกว่าคุณยายผู้นี้ออกจะมีเสน่ห์ เพราะเห็นมีผู้หญิงทั้งสาวและไม่สาวห้อมล้อมถามโน่นถามนี่ ข้าพเจ้าก็เกิดความสนใจจึงถามว่า ได้ทราบว่าคุณยายได้ยกทรัพย์สมบัติทั้งหมดถวายวัดเพื่อบำรุงศาสนาจริงไหมครับ หญิงชรายิ้มอย่างสบายใจแล้วพูดว่า เป็นความจริงค่ะคุณ เพราะยายได้พิจารณารู้สึกว่า มองเห็นความจริงชัดเจนแล้ว ที่ชีวิตของคนเราทุกวันนี้ ไม่มีอะไรเป็นแก่นสาร ตายเกิดวนเวียนอยู่อย่างนี้ไม่มีสิ้นสุด เกิดมาเป็นคน หนีความทุกข์ไม่พ้น หนีความเศร้าเสียใจไม่พ้น ความสุขความสบายมองไม่เห็น จึงคิดว่าไม่มีอะไรเป็นที่พึ่งของเราแน่นอนได้ นอกจากพระศาสนา พระธรรมคำสั่งสอน ให้มนุษย์เราละความโลภ ความโกรธ ความหลง ใครละได้ก็จะทำให้สบายใจ จะห่างจากความทุกข์ความเศร้าโศกเสียใจ ยามมานึกดูคนเราถ้าตัดความโลภได้ มันก็มีความสุข เพราะฉะนั้นยายจึงพยายามตัดกิเลสเหล่านี้ให้มันหมดสิ้นไป แต่แล้วก็มีหญิงสาวผู้หนึ่งถามขึ้นว่า แล้วทำไมยายต้องยกทรัพย์สมบัติให้วัดทั้งหมด แล้วยายจะเอาที่ไหนมากินมาใช้ แล้วยายจะเอาบ้านที่ไหนอยู่ เสียงหญิงสูงวัยหัวเราะอย่างสุขใจแล้วก็พูดว่า โถ ก็ยายปลงตกแล้ว ยายอายุมากและไม่มีลูกหลานใกล้ชิด ทรัพย์สมบัติบ้านช่องยายจะครองไปได้สักกี่วัน อันทรัพย์สินเงินทองนั้นถ้ามีมากก็ห่วงมาก ถ้ามีน้อยก็ห่วงน้อย ถ้าไม่มีก็ไม่มีอะไรห่วง ฉะนั้นยายจึงคิดตัดกังวลถวายวัดทั้งหมดยายก็หมดห่วง หมดความผูกพัน ไม่ต้องไปนึกอีกว่า ไอ้โน่นก็ของเราไอ้นี่ก็ของเรามีผูกพันในทางความรู้สึกไม่สิ้นสุด มันมีความโลภกิเลสตัณหารุงรังอยู่ทางจิตใจแล้ว ผู้นั้นย่อมจะทำให้สงบยาก โอกาสที่จะบรรลุมรรคผลก็มีน้อย ถ้าหากยังเป็นของเราถึงอย่างไรเราก็มีจิตกังวลตัดไม่ขาด แต่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ท่านสูงด้วยศักดิ์ และมั่งคั่งมหาศาล แต่พระองค์ยังเสียสละตัดหมดทุกอย่างตลอดทั้งราชสมบัติ พระองค์ไม่ได้ทรงใยดี ทรงมุ่งหวังแต่พระนิพพานเป็นที่ตั้ง ที่สุดพระองค์ก็ทรงค้นพบ ตรัสรู้ด้วยพระองค์เอง เห็นทางไปสู่พระนิพพาน และยายก็สละทรัพย์สมบัติและความโลภหลงได้แล้ว บัดนี้ยายก็ไม่มีอะไรเป็นห่วงเป็นกังวลอีกแล้ว เท่ากับยายเหลือแต่ตัว เวลานี้ยายสามารถชำระจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์ ยายก็อยู่ในที่สงบและก็มีความสุข ข้าพเจ้าได้ยินหญิงสาวผู้หนึ่งถามขึ้นมาอีกว่า ยายจ๋า คนเราไม่มีบ้านอยู่ไม่มีเงินไม่มีทองต้องอาศัยวัด ไม่มีอะไรเป็นของตัวเองไม่เป็นอิสระต้องอาศัยวัด แล้วจะหาความสุขได้อย่างไร หญิงชราหัวเราะยกมือปัดไปมาอยู่ตรงหน้า ประกอบกับคำพูดว่า คุณหนูจงฟังยายให้ดีนะแล้วจำเอาไว้ คนเราจะทำบุญอะไรก็ต้องให้รู้จักตัวบุญตัวกุศลเสียก่อน ใช้สติปัญญาพิจารณาให้ละเอียดรอบคอบ เพราะการสละทรัพย์สินมากมายเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกับทางโลก พ่อแม่จะยกทรัพย์สินมรดกให้ลูกหลานคนไหน ลูกหลานนั้นจะมีปัญญาทำให้เกิดประโยชน์ไปหรือไม่ ทรัพย์สินสมบัตินั้นมีทั้งคุณและโทษ หากยกให้ผิดแทนที่จะเกิดคุณประโยชน์ กลับเกิดโทษแก่ลูกหลานผู้นั้นจนเสียผู้เสียคน ก็ไม่ควรจะให้เพราะทำให้อายุสั้นลง ทรัพย์สมบัติมีคุณสำหรับผู้รู้จักปกครอง และให้โทษสำหรับผู้ไม่รู้จักคุณค่า แต่สำหรับยายหมดความจำเป็นเพราะยายแก่แล้ว ถ้ายายยังมีทรัพย์สินต่อไปก็จะมีแต่เกิดโทษทางใจ ฉะนั้น ยายนึกแล้วตกลงใจยกให้ถวายเป็นพุทธบูชา แล้วยายก็ได้รับความสบายใจ เพราะคิดว่ายายทำดีที่สุดแล้ว คุณหนูอย่านึกว่าคนมั่งมีเงินทองมากมายมีตึกใหญ่โต มีผู้คนรับใช้มีรถยนต์คันงามราคาแพง เราอย่าไปนึกว่าคนนั้นเขาจะได้รับความสุขสบายใจเสมอไปนะ สายตาของเรามองเห็นเขามีความสุขจริง แต่เขาอาจจะมีความสุขในสายตาแต่ภายนอก แต่ภายในเรามองไม่เห็น ซึ่งใจเขาอาจจะหาความสุข ความสบายไม่ได้ อาจจะเป็นห่วงด้วยโรคภัย อาจเป็นห่วงทรัพย์สมบัติ อาจกลัวลูกไม่เอาถ่านคอยทำลายล้างผลาญนำความเสื่อมเสียมาสู่วงตระกูล อาจเป็นห่วงกลัวจะเสื่อมถอยอำนาจและยศศักดิ์อื่นๆ ทำให้ใจไม่สบายร้อยแปดพันประการ แต่สำหรับยายนั้นไม่มีอะไรเป็นห่วง แม้ตัวยายจะไม่มีบ้านใหญ่โต ไม่มีทรัพย์สินเงินทอง แต่จิตใจยายสบาย ยายมีความสุขเพราะความสงบ เพราะเปลื้องความโลภความห่วงออกหมดแล้ว ถ้าใครจะเอาความมั่งคั่ง พร้อมทั้งอำนาจวาสนาความสุขความสบายภายนอก มาแลกกับความรู้สึกของยายแล้ว ยายจะบอกว่า ยายจะขอความสุขทางใจ เวลานั้นรู้สึกว่า มีคนส่วนมากมารุมฟังคุณยายผู้สูงอายุ ตอบปัญหาพวกหญิงรุ่นสาวอย่างน่าฟัง ข้าพเจ้าก็ฟังด้วยความเลื่อมใสจริงใจ ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงหญิงผู้หนึ่งเป็นผู้มีความรู้สูงชั้นอาจารย์ได้มาร่วมทอดกฐินได้ถามปัญหาขึ้นว่า คุณยาย คุณยายได้สละทรัพย์สินมากมายเพื่อสร้างบารมีบำรุงพระศาสนาต่อไปแล้ว นอกจากได้ความสงบสุขทางใจ แล้วได้เกิดผลอะไรบ้างที่พอจะนำมาประดับความรู้ และจะได้พิจารณาดูเหตุผล คุณยายมองหน้าผู้ถามแล้วก็ยิ้มพลางพูดว่า เมื่อคุณได้ถามยายก็ดีแล้ว บางทียายจะพูดและโต้ตอบนอกเรื่องไปก็ได้ แต่ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อยายก็ไม่สนใจ ยายรู้เห็นอย่างไร ยายก็พูดออกมา ยายมีศีลธรรม คุณลองเอาไปพิจารณาดู การเงินการทองยายไม่เคยขาดมือเลย ยายก็มีสภาพอยู่อย่างพอมีพอกิน พอใช้ไปวันหนึ่งหนึ่ง ถ้ามากยายก็ทำบุญ แต่พอทำบุญแล้วเงินก็มีมาอีก คนโน้นให้บ้าง คนนี้ให้บ้าง ยายไม่เคยขัดสนเลย อีกอย่างหนึ่งเป็นสิ่งอัศจรรย์ยิ่ง แม้จะเป็นความฝัน แต่ก็มีเหตุผลนับว่ายายได้สละทรัพย์สินและบ้านถวายวัดแล้ว วันหนึ่ง ยายป่วยไม่สบาย คืนนั้นได้ฝันไปว่า ยายไปพบบ้านสวยงามหลังหนึ่ง ว่าบ้านหลังนี้สร้างด้วยอะไรหนอ มันสวยงามดูไม่เบื่อตาเลย ไม่ว่าจะพิจารณาดูทางไหน แง่ไหน สวยพร้อมไม่มีที่ติ ช่างธรรมดาคงไม่สามารถจะสร้างได้เช่นนี้ จะว่าแก้วและทองคำก็คิดว่าไม่มีมนุษย์คนไหนที่จะมีทรัพย์สินเงินทองมากมายมหาศาลสร้างบ้านนี้ได้ เงียบสงบเหมือนไม่มีคนอยู่ภายใน ยายเดินชมรอบบ้าน แล้วก็มาเห็นประตูบานหนึ่งแง้มอยู่ ท่าทางจะมีคนอยู่ข้างใน จึงตะโกนถามไปว่า มีใครอยู่ข้างในบ้างจ๊ะ ฉันอยากจะรู้จักเจ้าของบ้าน โปรดออกมาพบหน่อยเถิด แต่แล้วก็มีเสียงหญิงพูดกันข้างใน ครู่หนึ่งประตูที่แง้มก็เปิดออก พบหญิงสาววัยรุ่นออกมาสามคน แล้วถามอย่างยิ้มแย้มว่า ท่านมาหาผู้ใดเจ้าคะ ยายจึงถามว่า แม่หนู ฉันอยากจะรู้ว่าบ้านหลังนี้เป็นของใคร ฉันยังไม่เคยพบเคยเห็นบ้านใครสวยงามอย่างนี้มาก่อนเลย มันถูกอกถูกใจฉันทุกอย่าง เด็กสาววัยรุ่นหัวเราะ พลางพูดว่า ท่านเจ้าของบ้านยังไม่มาอยู่เลยเจ้าค่ะ พวกดิฉันมาคอยรับใช้ท่าน และยังไม่เคยพบเห็นหน้าท่านเลย ยายสงสัยจึงถามว่า ท่านเจ้าของที่ว่านั้น ชื่อว่าอะไร เวลานี้อยู่ที่ไหน เด็กสาวคนหนึ่งตอบว่า เจ้าของบ้านท่านชื่อ เวลานี้อยู่ในเมืองมนุษย์ ยายได้ยินชื่อก็สะดุ้งทันที เพราะชื่อที่เด็กหญิงสาวบอกนั้นมันคือชื่อของยาย จึงสงสัยถามต่อไปว่า นอกจากพวกหนูสามคนแล้ว ยังมีใครที่เป็นผู้ใหญ่ที่ดูแลบ้านนี้บ้างจ๊ะ เด็กสาวยิ้มแล้วพูดว่า ยังมีผู้ดูแลเป็นใหญ่ที่นี่อีกผู้หนึ่งเจ้าค่ะ นอกนั้นยังมีเด็กรุ่นดิฉันอีกมากมายอยู่ข้างใน ถ้าท่านต้องการพบผู้ดูแลแล้วดิฉันจะไปเรียนให้ท่านผู้เฝ้าสถานที่ได้ทราบ พูดแล้วก็พากันหลบเข้าไปข้างในทั้งสามคน ทำให้ยายนึกชมว่าเด็กสาวพวกนี้มีกิริยามารยาทเรียบร้อย ใครหนอได้ฝึกฝนเด็กเหล่านี้ให้มีกิริยาวาจาเรียบร้อยเช่นนี้ ใจก็นึกตาก็ชมความงามภายนอกของบ้าน นึกว่าภายนอกงามอย่างนี้ภายในจะงามเพียงใดหนอ ยายกำลังชมเพลินอยู่ก็พอดีเด็กสาวทั้งสามออกมาและพาหญิงสาวผู้หนึ่งมาด้วย เมื่อยายเห็นหญิงสาวคนนั้นยายก็ตะลึงเพราะความรู้สึกจำได้แน่นอนและแม่นยำ จึงร้องถามไปคำเดียวว่า นี่แจ๋วใช่ไหม หญิงสาวได้ยินเท่านั้นก็ตรงเข้ามาคุกเข่ากราบลงแทบเท้าของยายพลางพูดว่า ใช่เจ้าค่ะ แจ๋วคนนี้เมื่อเด็กๆเป็นคนรับใช้ของคุณแม่ของคุณยาย เป็นเด็กดีมีความซื่อสัตย์สุจริต เป็นที่ไว้วางใจได้ เป็นเด็กที่มีความกตัญญู เมื่อแม่ของยายเสียแล้วแจ๋วก็อยู่กับยายตลอดมา ครั้งหนึ่งเกิดอหิวา แจ๋วก็เป็นโรคอหิวาอาการจวนไปจวนอยู่ ยายจึงบนตัวว่าหายยายจะให้แจ๋วบวชชี ที่สุดแจ๋วก็หายจากโรค และก็บวชชีถือศีลแก้บน เมื่อสึกจากชีก็อยู่กับยายตลอดมา ยายรักแจ๋วมากเพราะเป็นคนพูดน้อยทำงานมาก ต่อมาตอนหลังนี้แจ๋วเป็นไข้ เวลานั้นก็รักษากันอย่างยาไทยๆ หมอบอกว่าอย่าเพิ่งให้กินข้าวจนกว่าปกติ ต่อมาแจ๋วก็ค่อยยังชั่วมากแจ๋วร้องบอกยายว่าอยากกินข้าวเหลือเกินกินแต่น้ำข้าวกับพวกแป้งเปียกเบื่อเหลือเกิน ถ้าไม่ได้กินก็อยากแทบตายอ้อนวอนขอข้าวกิน ยายเห็นว่าแจ๋วค่อยยังชั่วแล้วทั้งอ้อนวอนขอข้าวกินอย่างน่าสงสาร ยายก็จัดหาข้าวมาให้กิน แต่แล้วคืนนั้นแจ๋วก็ดิ้นทุรนทุรายมากไข้ขึ้นตัวร้อนมาก ยายตกใจใช้ให้คนไปตามหมอ แต่หมอมาไม่ทันแจ๋วก็สิ้นใจ หมอสมัยใหม่บอกว่าลำไส้ทะลุ ก่อนตายแจ๋วได้มองหน้าน้ำตาไหลแล้วพูดทั้งน้ำตาว่า คุณขา ถ้าแจ๋วได้เกิดมาในชาติหน้า ขอให้แจ๋วได้รับใช้คุณต่อไปนะคะ แจ๋วขออธิษฐาน ยายต้องเสียน้ำตาเมื่อแจ๋วตาย และได้ทำบุญกรวดน้ำไปให้เสมอ ถ้าชาติหน้ามีขอให้เรามาอยู่ร่วมกันอีก เมื่อได้พบหน้าแจ๋วในบ้านประหลาดหลังนี้ทำให้ยายดีใจมาก เมื่อแจ๋วได้มากราบยายตรงหน้า ยายก็ก้มลงกอดแจ๋วด้วยความรักและคิดถึง แจ๋วก็มีหน้าตาแช่มชื่นที่ได้พบยาย เราถามถึงอะไรต่ออะไรไม่เป็นสาระพักหนึ่ง แล้วยายก็ถามว่า นี่แจ๋ว แกมาเฝ้าบ้านให้ใครล่ะ สวยงามใหญ่โตเหลือเกิน แจ๋วยิ้มและชายตาดูยายแล้วพูดว่า ก็บ้านของท่านสิเจ้าคะ ยายตกตะลึงถามซ้ำว่า แจ๋วพูดอะไรนะ บ้านนี้แจ๋วว่าเป็นบ้านของฉันหรือ แจ๋วยิ้มแล้วพูดว่า ใช่แล้วค่ะ บ้านของท่าน แจ๋วมาเฝ้าไว้คอยท่าน เมื่อท่านละจากโลกมนุษย์เมื่อไหร่ ท่านก็มาอยู่ในสถานที่นี้ ยายตอบแจ๋วว่า ยังหรอกแจ๋ว ฉันยังไม่อยากมา แจ๋วเฝ้าต่อไปเถิด ถ้าฉันไม่มา แจ๋วก็เป็นใหญ่ต่อไป แจ๋วทำหน้าสลดแล้วพูดว่า ท่านจะไม่เข้าไปชมความงามภายในหรือเจ้าคะ งามมากอย่างที่ท่านจะไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลย ยายต้องตอบว่า เมื่อฉันรู้ว่าเป็นของฉันแล้วก็ไม่อยากเข้าไปดู นึกว่าเป็นของคนอื่น ฉันก็จะขอเข้าไปชม เวลานั้น ยายก็นึกรู้ตัวว่าเป็นความฝัน ยายก็พยายามทำจิตดิ้นรนให้ตื่นจากความฝัน แล้วยายก็ตื่นขึ้นมา เวลานี้หากยายทำสมาธิให้จิตสงบ ก่อนที่จิตจะสงบนิ่ง ถ้านึกถึงครั้งใดก็ต้องเห็นบ้านหลังนี้เสมอ หญิงผู้ถามก็ถามต่อไปว่า เหตุใดคุณยายรู้ว่าเป็นบ้านของคุณยายถึงไม่อยากเข้าไปดูภายใน ทั้งที่คุณยายก็พอใจในบ้านหลังนี้มาก หญิงชรายิ้มอย่างเศร้าแล้วพูดว่า ยายไม่ต้องการไปติดในรูป รส กลิ่น เสียง ไปหลงไหลในสิ่งสวยงาม ยายไม่ต้องการไปเกิดที่ไหนอีก นอกจากยายยังมีกรรม ไม่สามารถจะบรรลุมรรคผล แม้จะอยู่ในสวรรค์ชั้นไหนก็ตาม ยายไม่ต้องการ เพราะยายต้องการสูงกว่านั้น คือพระนิพพาน ดับรูปรสกลิ่นเสียง โลภะโทสะโมหะ ดับชาติ ดับภพ ดับตลอดกาล ไม่มาเกิดเป็นอะไรในสากลพิภพอีกต่อไป เป็นทางสุขที่สงบเหนือทางทุกข์ทั้งหลาย พวกเราได้ฟังแล้วก็พากันสนใจในชีวิตของคุณยายผู้นี้มาก และได้ความเพลิดเพลินในเรื่องแปลกประหลาดพิสดาร ต่อมาภายหลัง เราได้นำเรื่องนี้มาถกกันอีกนานเป็นแรมเดือน เวลานั้น ข้าพเจ้าได้เชิญให้คุณยายไปอนุโมทนากฐินด้วย แต่หญิงชราได้ขอตัว เมื่อได้เวลาคนมามากพร้อมหน้ากัน และได้ขนของลงเรือหมดแล้ว ก็ถึงเวลากำหนดออก เรือนำองค์กฐินแล่นออกจากท่าทันที ตกลงเมื่อทอดกฐินแล้ว เราก็จะนำเรือออกไปเที่ยวปากอ่าว เพราะมีหลายท่านที่ยังไม่เคยเห็นอ่าวสยาม และท้องทะเลเวิ้งว้างมองไม่เห็นฝั่ง วันนั้นนับว่าเป็นวันสนุกสนาน เป็นที่พออกพอใจด้วยกันทุกท่านทุกคน ต่อมาภายหลัง มีผู้เล่าให้ฟังว่า คุณยายผู้นั้นท่านเป็นผู้ดีเก่า ตระกูลสูง และได้รับการศึกษามีความรู้ดี และบางคนที่ไม่เชื่อก็ว่าสติของท่านไม่ค่อยดี แต่ข้าพเจ้าได้สนทนากับท่านแล้ว รู้สึกว่าสติดีกว่าบางคนที่เรียกว่าสติสมบูรณ์เสียอีก การทอดกฐินครั้งนั้นผู้ที่ไปร่วมการกุศลทั้งชายหญิง ต่างได้รับอากาศสดชื่น ลมเย็น ทำให้จิตใจสบาย ทั้งอาหารคาวหวานผลไม้ ทั้งเครื่องดื่มก็อุดมสมบูรณ์ ต่างก็จัดหากันมามากมาย ทุกท่านได้รับความสำราญ พอใจที่ได้พักผ่อนสมอง ร่วมสนุกสนานเฮฮา ทำให้ทุกคนขอร้องให้ข้าพเจ้า จัดงานกฐินปีต่อไปทุกปีเป็นประจำ เพื่อจะได้ร่วมกันทำบุญสนุกสนานเฮฮาปีละครั้ง ข้าพเจ้ารับปากเพียงว่า จะพยายามต่อไป